หน้าของหนุ่มบอยนะครับกับสาวดาว่าจะไปนู่นไปนี่นะครับอะไรยังไงก็ติดตามดูกันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC นะคะ
วันนี้ก็จะถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะฮะ
จะพูดสวนแป๊บนึง สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้สาวดากับหนุ่มบอย ก็มาต่างจังหวัดกันนะพี่น้อง
สาวดากำลังนอนตื่นอยู่พอดี
พามาเที่ยว แล้วก็มาดูบรรยากาศเช้าๆเนาะทางเข้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง จะมีแต่ป่าข้างทางก็จะมีแต่สวนยาง ป่ามันเนาะ ตามทางนะคะ
ข้างๆนี่ก็จะเป็นป่ายางนะครับคุณชลิน ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ มาบอก สองข้างทางก็จะมีแต่สวนยางเนาะ หนาวแล้วค่ะ ลมพัดเย็นๆ
ข้าง
นี่ตะวันกำลังจะขึ้นเนาะสวยงามมากเลย
ตรงนี้เป็นเส้นทางลัดของหนุ่มบอยนะครับผมเส้นทางลัดนะฮะ
อันนี้บอกอันนี้สวยไหมคะ ตะวันกำลังจะขึ้น สวยงาม โอ้ยสั่น ผู้ใดเห็นก็สิบ่คิดฮอดบ้านนี้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า ไก่ก็เลย ไปลัดมาที่นี่แค่7-8 โลนะครับไปทางถนนใหญ่
กำลังตะเว็นกำลังสิขึ้น
ไปทางสามพันโบนี่ก็สิ
หัวสั่นหัวค้อนอยู่
ไปทางสามไม่ปอ
ทางเข้าบ้านค่ะพี่น้อง ทางคุกคักคุกคักเลย เดี๋ยวก็ฮอดหั้นก็แม่นลาดยางแล้วบัดนี้ ก็สิไคแหน่เห็นบ่มันถ่ายมันเขาก็ลายตาเนาะ
คอนกรีตคอนกรีตคอนกรีต
มันสั่นนะ
ปากสันนิยามที่เคย หมายบอก ยังเกินใจได้อย่างนั้น โอ้ แห่งเมืองสวรรค์
บนดอกอัน
ถ่ายนี้จะก็ได้
ดอกหญ้า
ถ่ายวันนี้
มันก็ติดเจ้านี่ดิ
ดอกอะไรนะ
ดอกหญ้า
ดอกหญ้านะครับดอกหญ้าในป่าปูน
อย่าถ่ายแนวนั้น
ขายอะไรก็มี
ส่ายไปส่ายมาอย่าส่าย
เนี่ย
ปิดก่อน สวนยางสวนยางสวนยางใกล้บ้าน คือหญ้านะ คือหญ้าหยังเกาะหญ้า อีแหลมหั้นนะ
อย่าหลอก
หญ้าล้อมแหม สวนยางไผนี่คือใหญ่คือหลายแท้
สวนยางพี่น้องพี่น้อง พี่น้อง ก็ดังเว้นเนาะเนาะ
นี่เช้าจั่งซี้ก็งาม แนมลงไปเนาะ เห็นแต่บ้านคนจั่งซี้ เอา เพราะเฮาอยู่สูง นี่เฮาอยู่ที่สูง สวัสดีค่ะ ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเปิดประตูก่อน
สวัสดีเจ้ สวัสดี สวัสดี โอ้ย
<laughs> ว่าคืออะไร เดี๋ยวเปิดประตูก่อนพี่น้อง เฮ้ย เย็น หนาว ไม่ยังไม่ไปใส่
ไปที่ไหน ที่ไหนล่ะ ผู้งาน โอ้ย เสียงข่อย เย็น เสียงผมดิ ตาย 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 ฝุ่นมากเลย ตรงลำโพง กระโปรงสเปรย์
โอ้ย เปิดหน้าต่างเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดห้องก่อนว่าข้างในมีฝุ่นเยอะไหม ย่าทำไม่รู้ เฮ็ดหยังย่าจอย ย่า ฮะ อ๋อ เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง
อากาศเย็นแล้วพอดี
ความสกปรก บ่มีคนอยู่เนาะ เบิ่งเนี่ยถ้วยชามน้องดา เบิ่งเนี่ย
อากาศเย็นพอดีนะครับ
มีแต่ขี้ฝุ่น ฝุ่นในห้องนอนมีแต่ขี้ฝุ่น ตายแล้ว
พอดี ไม่ร้อน
ตาย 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 ตาย
กำลังเขียว
โอ้ย ไม้กวาดก็ได้ เป็นแต่สิร้อน
เสร็จแล้ว อันที่นอนจะบ่ตั้งไว้บ่ใส่
ตั้งไว้แล้ว
มันล่มบ่
เออ มันเบา พอพิงไว้เลย ลมพัดน้อยเดียวมันก็ปลิวเลย
เขามีหมอลำซิ่งบ่
หมอลำซิ่ง
ซิ่งอะไร
แต่ปีกายแหละ ลำแบบปีกาย
จ้างนำได้ล่ะ
28,000
โอ้ทำตัวหลังเลย
ก็ได้แล้วโอ้ยลมเดี๋ยวมื้อนี้เขาเริ่มหนาวไปเรื่อย
บ่นะปีนี้ปูบ่คือปีกาย
นะ
ปีกายบ่ออกจากผ้าห่มปีกาย
ปีนี้บ่หนาวปานใดปีนี้
ปีนี้บ่หนาวปานใดสวยมากมันก็ยังบ่ค่อยหนาว
เออ
ปีกายนี่ติกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับมันหนาวแฮง
หนาวปีกายปีนี้บ่ปานใดปีนี้ ก็อยู่ได้
กรุงเทพร้อนตับๆสิแตก
บ่ฮ้อนกรุงเทพ ก็สิเริ่มหนาวลงไปแล้วปกคลุมลงไปแล้วมื้ออื่นมื้อก็ลงกรุงเทพแล้ว
โอ้ย ไป
ว่าอันนี้ลมหนาวนี่ล่ะ
บ่หนาวบ่เหนียวดอกนะ
แล้วก็ลงไปแล้วก็ลงไปตอนนี้อีสานปกคลุมอีสานอยู่ นี่ยังจอย นี่ยัง เออตัว
เบียร์อยู่บ่
เออ มาสองคน
อืม
นี่นั่นไปใช้ยังตัว
ถ้าพิมพ์บ่มาเว้ย
นี่ยัง
ส่วนมามามีใครอยู่กับแมวพะนะ มานั่งบ่มา
เดี๋ยวมัน
อยู่กับ ก็เจ้าอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวมันนั่นล่ะ
ผู้เดียวมาแล้วคนก็กลาง
ของตักเท่าไหร่เท่านั้น
กลางเมืองกลางทางแล้วปากก็เบิ่งให้
เออ
ส่วนมานำมันบ่อยากมา มามันมาเบิดแต่มันบ่มาจังซี่